ลองนึกภาพดู คุณกำลังสตรีมรายการโปรดของคุณพร้อมวิดีโอคอลหาเพื่อน หรือเล่นเกมออนไลน์โดยไม่ต้องมีสายใดๆ นั่นคือความมหัศจรรย์ของ Wi-Fi Wi-Fi ย่อมาจาก Wireless Fidelity เป็นสะพานเชื่อมอุปกรณ์ของคุณกับอินเทอร์เน็ต โดยไม่ต้องใช้สายเคเบิลแทนที่จะใช้สาย Wi-Fi จะใช้คลื่นวิทยุแทนเรามาแยกย่อยกันกระบวนการเริ่มต้นด้วยเราเตอร์ของคุณ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่เป็นฮับกลางของเครือข่าย Wi-Fi ของคุณเราเตอร์เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตผ่านผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตของคุณนี่คือส่วนที่น่าสนใจเมื่อคุณเปิดแอปหรือเยี่ยมชมเว็บไซต์ อุปกรณ์ของคุณจะส่งคำขอไปยังเราเตอร์ผ่านคลื่นวิทยุเหล่านี้เราเตอร์จะได้รับข้อความนี้และส่งต่อไปยังอินเทอร์เน็ตที่กว้างขึ้น เมื่ออินเทอร์เน็ตพบสิ่งที่คุณกำลังมองหาเช่นวิดีโอแมวเราเตอร์จะส่งข้อมูลกลับไปยังอุปกรณ์ของคุณเช่นโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของคุณ ซึ่งจะส่งข้อมูลนั้นไปยังอุปกรณ์ของคุณด้วยความเร็วแสง Wi-Fi ทำงานบนแบนด์ความถี่หลัก 2 แบนด์ได้แก่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์และ 5 กิกะเฮิรตซ์ ลองจินตนาการว่าทั้งสองแบนด์เป็นเลนที่แตกต่างกันบนทางหลวงย่านความถี่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์เปรียบเสมือนถนนหลายเลนที่ยาวไกลกว่า แต่ความเร็วช้ากว่าในขณะเดียวกันย่านความถี่ 5 กิกะเฮิรตซ์ก็เปรียบเสมือนทางด่วนความเร็วสูงเร็วสุดๆ แต่ระยะสัญญาณสั้นกว่า จุดเด่นของ Wi-Fi อยู่ที่ความสามารถในการเชื่อมต่อทุกอย่างเข้าด้วยกันโดยใช้การเข้ารหัสและโปรโตคอลขั้นสูงเช่น WPA3 เพื่อรักษาความปลอดภัยข้อมูลของคุณเพื่อให้ข้อมูลส่วนตัวของคุณปลอดภัยดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณดูวิดีโอหรือเลื่อนดูโซเชียลมีเดียที่บ้านโปรดจำไว้ว่า Wi-Fi คือซิมโฟนีของคลื่นวิทยุสัญญาณและแพ็กเกจข้อมูล ทั้งหมดทำงานร่วมกันอย่างราบรื่นเพื่อขับเคลื่อนโลกไร้สายของคุณช่างน่าสนใจจริงๆ
ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ